มารีวิวต้นชมพู่มะเหมี่ยว ว่าเป็นยังไง เวลาที่เขาโตแล้ว เวลาที่เขา ออกดอกนะครับ ผมแอบดูแมลงไปด้วยนะ สวัสดีนะครับ คลิปในวันนี้ผมก็จะมา พาไปดูครับ ต้น ชมพู่มะเหมี่ยว ต้นชมพู่มะเหมี่ยว อยู่ตรงนี้ครับข้างๆผมแหละ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมไปดูพาไปเก็บลูกชมพู่มะเหมี่ยวอะ คลิปนี้ครับผมจะพามาดู ดอกเขานะครับ เป็นดอกชุดที่2แล้ว เป็นดอกชุดที่2ที่เขากำลังที่จะเริ่ม บานนะครับกำลังเริ่มบานเลย เริ่มบานแบบสวยๆเลย เป็นช่วงเดือนมกราคมนะครับ ปี 2564 ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า ดอกเขาเป็นยังไง สวยอย่างที่ผมเคย พูดไว้หรือเปล่านะครับ นอกเหนือจากลูกแล้วเนี่ยนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับต้นนี้ครับ เป็นต้นชมพู่มะเหมี่ยวที่ผมปลูกไว้ที่บ้านที่กรุงเทพนะครับ ไปดูกันว่าต้นนี้ต้นเดียวประมาณ10 กว่าปีละ ต้นนี้นะประมาณ10 กว่าปีละ เดี๋ยวไปดูกันว่า ต้นเขาเป็นยังไง ใบเป็นยังไง แล้วก็ดอกเป็นยังไงนะครับ นี่ข้างๆผมเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ ต้นนี่นะครับ เห็นดอกไหมเอ่ย นี่นะครับ เป็นดอกของ ชมพู่มะเหมี่ยวครับ คือดอกเขาก็จะมีความเนี่ยครับ สวยงามเลยอะ สวยมาก แล้วก็มีผึ้ง มา ผสมเกสร นี่ครับ มีผึ้งมาผสมเกสร ตรงที่เป็น เหมือนกับ ด้านนอกนะครับ ตรงเกสรเนี่ย ด้านนอกของเขาเนี่ยจะเป็น ส่วนของเกสรตัวผู้นะ แล้วก็มี เกสรตัวเมียที่อยู่ด้านในอีกทีหนึ่ง ไปดูกันหลายๆจุดดีกว่า นี่นะครับ ดอกเขา ก็ สวยงามนะครับ สวยงามเลยล่ะ สวยทีเดียว ดอกสวยทีเดียว อันนี้เป็นดอกที่เขาร่วงไปแล้วล่ะ อันนี้เหมือนกับไม่มีใครมาผสมนะเนี่ย เราแอบดู ผึ้งหน่อยดีกว่า ไม่รู้ว่าจะ โดนผึ้งต่อยหรือเปล่านะครับ เห็นปะ นี่ครับ ตอนนี้ผึ้งก็กำลังมาผสมเกสรอยู่ ตามไปดูชีวิตผึ้งดีกว่านี่ครับโอ้โห นี่คือผึ้งกำลัง ช่วยผสมเกสรอยู่นะเขาก็จะไปเอาเกสรตัวเมียที่อยู่ข้างใน มา ผสมนะครับแล้วก็ปีนป่ายไปตาม พวกเกสรตัวผู้นะเกสรตัวผู้ก็จะติดขาติดหนวดติด อะไรของเขาเนี่ยก็จะไปผสมกับตัวเมียอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ไปดูผึ้งกันดีกว่า จะโดนต่อยไหมเนาะ นี่ครับ ทำในการเป็นช่องถ่ายสารคดี สัตว์ยังไงไม่รู้เลยอะ นี่ตามไปดูผึ้งเนี่ย เราจะถ่ายตามผึ้งไปนะครับ โอ้โหจังหวะนี้ฮะ จังหวะนี้สวยงามมากๆ นี่ครับ ชัดเจนชัดเจน นี่ครับสำหรับอันนี้มันจะเป็นดอกที่เขาเปลี่ยนจาก ดอกตูมไปเป็นดอกบานนะ นี่ครับดอกนี้ เริ่มเปลี่ยนจากดอกตูมแล้วก็จะเป็นดอกบาน ไอตัวผนังข้างๆดอกเขาเนี่ยเขาก็จะปริออกมาปริออกมานะครับแล้วก็ ผึ้งก็จะสามารถเข้าไปผสมได้นะ นี่ครับตอนนี้เราก็จะไล่ไปดูพวก สัตว์ต่างๆที่มาผสมพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นๆกันดีกว่า อันนี้เป็นกิ่งน้อยๆกิ่งหนึ่งนะที่ มีดอกชมพู่มะเหมี่ยว นี่ครับนี่ก็เป็นดอกหนึ่งเหมือนกัน นี่ดอกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราย้ายมาดูดอกนี้ครับนี่ ก็เป็นดอกที่ สวยงามเหมือนกันนะดอกหนึ่ง นี่ครับดอกนี้ ดอกอื่นพวกนี้ก็คือเขาร่วงไปเรียบร้อยนะครับเนี่ยอันนี้คือร่วงไปเรียบร้อยแล้ว ร่วงไปแล้วนะครับดอกที่ร่วงก็เขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ พื้นเนี่ยพื้นด้านล่างเนี่ยพื้นดินเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ครับสีชมพูชมพูสวยๆแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าไปปลูกตาม บ้านตามสวนนะผมว่ามันก็สวยสวยดีเลยแหละ ได้ต้นก็ใบเขาก็สวยด้วยนะ เนี่ยครับเป็นใบชมพู่มะเหมี่ยวก็เป็นใบที่สวยนะถ้าเกิดว่าจะเอาต้นเนี้ยไปเป็นต้นไม้ประดับนะเป็นแบบทรงพุ่มเตี้ยๆอย่างเงี้ยประดับตามบ้านนะผมว่าก็โอเคเลยนะ นี่ครับนี่เป็นดอก ก็เป็นอีกดอกหนึ่งเหมือนกัน ดูดอกนี้ก็สวยครับเนี่ย ไปเราไปดู กิ่งอื่นๆดูบ้างดีกว่า นี่ครับกิ่งเขาก็ กิ่งนี้ก็มีดอก นี่พวกนี้ก็คือเขาร่วงหมดแล้ว นี่ดอกนี้ยังบานอยู่นะ นี่ สวยงามเลยครับดอกเนี้ย โอ้โหสวยมาก นะครับอันนู้นก็เป็นดอกเหมือนกันนะ โอเค จริงๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าดอกตุ่มๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นดอกที่เหมือนกับ มันถูกผสมแล้วแล้วมันก็กำลังจะไปเป็นลูกหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเลย ไม่ชัวร์เหมือนกันไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าเป็นดอกที่เริ่มบานหรือว่ามันเป็นดอกที่ ถูกผสมแล้วแล้วก็กำลังจะเหมือนกับ แนวๆเหมือนกับ ตั้งท้องตั้งครรภ์แล้วก็เกิดเป็นลูกอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยเดี๋ยวต้อง ตามมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นอย่างที่ผมว่าหรือเปล่านะ แต่อันเนี้ยดอกเนี้ยสวยมากเลย นี่ก็เป็นประมาณดอกไม้ดอกหนึ่งเลยอะ เดี๋ยวผมพาไปดู ความดกดีกว่านี่ครับความดกของ ชมพู่มะเหมี่ยวต้นนี้นะครับนี่จะให้ดูว่า ข้างบนๆนะครับยอดสูงๆขึ้นไป เนี่ยเขาเป็นยังไงเนี่ยเห็นไหมครับดอกก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ ดอกเยอะนะครับดอกเยอะทีเดียว เนี่ยครับเราลองไล่ดูไปตามกิ่งก้านต่างๆนะครับ นี่คือช่วงต้นๆนะครับเนี่ยช่วง ต้นปีช่วงมกราคม 2564 นะ เป็นช่วงที่เขากำลังจะมี เป็นดอก กำลังจะเริ่ม เป็นดอกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นผลผลิตแหละ ผลผลิตรุ่น2ก็ได้ว่าได้นะครับเป็นผลผลิตรุ่น2ก็ว่าได้นะ โอเคนี่นะครับให้ดูดอก ว่าสวยหรือเปล่าเป็นดอกที่เหมือนกับ นี่ครับถูกแสงอาทิตย์แสงแดดนะก็สวยงามดีเลยแหละ นี่ครับ ดูวนๆไปนะครับดูวนๆไปเรื่อยๆนี่ครับจะเห็นว่าต้นนี้ก็เป็นต้นที่สูงนะคือผมปีนขึ้นมาจากระดับพื้นประมาณสัก3เมตรกว่าๆได้นะ3เมตรครึ่งได้นะ แล้วก็ยอดบนตรงนู้นนะครับ ยอดบนตรงนู้นเป็นยอดที่อยู่สูงขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็มี นี่ครับติด น่าจะติดหลายๆลูกอยู่แหละนี่ผมไม่ได้บำรุงอะไรเขาเท่าไหร่เลยนะไม่ได้บำรุงเป็น ปุ๋ยหรืออะไรมากเป็นพิเศษเท่าไหร่แต่เดี๋ยวผมกะว่าเดี๋ยวตอนช่วงที่ ใกล้ๆจะเก็บผลผลิตอะผมกะว่าจะ ใส่ปุ๋ยเขาสักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดู ลักษณะของดอกอีกทีดีกว่าดอกนี้ จังหวะที่มี ผึ้งมาผสมเกสรนะครับ ถึงจะเป็นกรุงเทพก็จริงนะครับแต่ว่าก็จะมีพวกผึ้งพวกอะไรอยู่นะความสมบูรณ์ของ ย่านแถวๆบ้านผมก็จะมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะครับบ้านผมก็เป็นบ้านที่จัดว่ามีต้นไม้อยู่หลาย หลายต้นเหมือนกันนะทั้งมะม่วงทั้ง ส้มโออย่างเงี้ยครับ นี่ก็เป็น ดอกที่สวยดอกหนึ่งเลยล่ะ นี่นะตรงนี้ก็ เขาน่าจะไม่ได้ ติดลูกแล้วนะครับอันนี้ ลองเด็ดมาดูนะ นี่ครับ มันก็จะร่วงมันเป็นแบบนี้ละ แล้วก็เป็นดอก นี่ เป็นดอกแบบนี้นะครับ หลุดร่วงไปเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็เป็น น่าจะเป็นเกสรตัวเมียอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเกสรตัวเมียของเขาอยู่เป็นตรงกลางแบบนี้ นะครับเนี่ยแล้วก็ อันนี้ก็ร่วงไปเรียบร้อยแล้วครับ โอเคอันนี้ผมก็ โยนทิ้งไปนะ โอเค ส่วนลักษณะของ เกสรดอกที่เวลาเขาร่วงมาเนี่ยครับเขาก็จะร่วงมาแล้วก็ นี่ครับพอร่วงลงพื้นแล้วก็เป็นลักษณะเหมือนกับ คือสีสวยสดใสอะครับ สดๆมากเลยถ้าเกิดว่ามีใครสนใจเอา ชมพู่มะเหมี่ยวไปปลูกแบบเป็นแถวๆยาวๆนะครับแล้วก็เวลาเขาติดดอกติดอะไรทีหนึ่งเนี่ยผมว่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวถ่ายรูปสวยๆได้เลยนะไม่แพ้ซากุระญี่ปุ่นเลยล่ะ แถมยังได้กินลูกด้วยนะครับ นี่ นู่นนะครับดอก สวยจริงๆครับสวยจริงๆ ก่อนหน้านี้ไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับแต่ว่านี่ โอเคก็เป็นคลิป ประมาณนึงนะครับออกแนวๆผมจะให้มันกลับมาดูวิวดีกว่าดูออกแนวๆเหมือนมาดู รีวิวต้นไม้ครับรีวิวต้นไม้รีวิวต้นมะม่วงเอ้ยมารีวิวต้นชมพู่มะเหมี่ยว ว่าเป็นยังไงเวลาที่เขาโตแล้วเวลาที่เขา ออกดอกนะครับ ผมแอบดูแมลงไปด้วยนะ ที่ตอนนี้เขาไปผสม เป็นชมพู่มะเหมี่ยวตอนที่เริ่มที่จะออกดอกแล้วก็กำลังจะเป็นผลนะครับ ซึ่งผลเนี่ยผลชมพู่มะเหมี่ยวผมก็ถ่ายเป็นคลิปให้ดูไปแล้วในคลิป ก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนนี้เป็นคลิปที่เรามาดูดอกกันนะครับซึ่งคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมไม่ได้ ถ่ายให้ดูดอกหรือเกสรของเขาเท่าไหร่ อันนี้ก็พามาดูกัน โอเคนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวๆต้นไม้รีวิวต้นไม้เรื่องราวทางการเกษตรนะครับเรื่องราวของ ผลไม้ต้นผลไม้ต่างๆนะครับแล้วก็เทคโนโลยีทางการเกษตรแล้วก็กิจกรรมที่เกิดขึ้นในสวนไทรใหญ่นะครับก็ สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราได้นะครับในการที่จะทำคลิปใหม่ๆต่อไป กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณนะครับแล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตามให้กับ ตัวคุณเองนะครับในการที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะอัปโหลดให้ดูกันอีกในอนาคตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับกับ พื้นที่จุดที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับเป็น บนต้นไม้นะครับขอลาไปบนต้นไม้นะครับขอลา ไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับบนต้น ชมพู่มะเหมี่ยวนะครับลาไปก่อนจากช่องสวนไทรใหญ่นะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ สวัสดีครับ สวยครับสวยสวย